ครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการครับอยู่กับผมวันนี้ครับมาอีกครั้งหนึ่งฮะกับรายการ Goalkeeper Talk ครับโดยจานเหม่งขีเวฟครับเพจ PTMgk นะฮะวันนี้ <laughs> มาด้วยแบบแววตาและสีหน้าที่ <laughs> ต้องยอมรับว่า เมื่อวันที่ 18 นะครับมิถุนายนที่ผ่านมาครับวันนี้ที่เราอัดคลิปกันก็คือวันที่ 20 มิถุนายน 2564 นะครับ ทางตัวผมเองทางจานเหม่งเองก็ได้ไป ทำการฉีดวัคซีนนะครับ โควิด -19 นะครับมาแล้ว <laughs> คือเราไปด้วย คือชวนคุยว่าเราไปด้วยแบบว่าไม่ได้คิดว่าจะหนักหนาอะไรเนาะเพราะว่าตามหลักแล้วก็คือก็แค่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็คืออาจจะปวดเมื่อยตัวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนะครับตามข่าวที่ว่าคนเป็นลมคน ไม่เขาเรียกว่าไงสลบเกิด ปฏิกิริยาต่างๆนะครับแล้ว ทำให้แบบมีการน็อกเกิดขึ้นเข้าโรงพยาบาลแอดมิดเนี่ยอันนี้ผม ในฐานะของคนที่ฉีดแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่า เป็นไปได้ครับเพราะว่าอะไรครับหนึ่งพอฉีดแล้วเนี่ยเหมือนกับ ร่างกายของเราเนี่ยของผมเนี่ยคือเอาของจานเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือ โคตรง่วงเลยง่วงซึมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ท้องเสียถ่ายท้อง <laughs> หิวน้ำคอแห้งตลอดเวลานะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย นาฬิกาตากแดดเยอะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแลแปลกๆไปเว้ยมันไม่โอมันก็ต้องระวังตัวเองนะครับนี่2วันแล้ว2วันถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ว่า มันยัง ไม่ใช่ที่สุดนะครับมันยังมี อาการหลายๆอย่างที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยต้องระวังตัวแล้วก็กลัวเหมือนกันยังมีความรู้สึกว่า กลัวตาย <laughs> โอเคครับวันนี้เราเองก็มาใน เรื่องราวของ Goalkeeper Talk นะครับวันนี้ จะไม่พูดเรื่องนี้เลยไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า เราเองก็มีถุงมือที่อยู่ ในมือในตอนนี้นะครับ ก็คือแบรนด์ Keyman มี Keyman อยู่ค่อนข้างที่จะหลายตัวนะครับ ประมาณ 3 รุ่นนะครับที่มีอยู่แต่ว่าตอนเนี้ย ผมขออนุญาตนะฮะให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับ Keyman รุ่นนี้เลยนะครับ Superfly นะฮะนี่ให้ดูตัวอย่างเลยนะ Superfly นะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสปอนเซอร์นิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเคครับSuperFly นะครับจาก Keyman นะฮะ ตอนนี้ผมมีรุ่นนี้อยู่ทั้งหมด3คู่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิว ให้ฟังนะก็จะมี2สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีแดงนะครับสีแดงก็จะมีเบอร์9ใช่ไหมเบอร์9ใช่ไหมมีเบอร์9กับเบอร์10นะสีแดง นี่คือสีแดงแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวสี ออกเทาๆดำๆนะครับลาย camo นะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์9นะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเอาตัวสี นี้ดีกว่านะฮะมาทำการรีวิว Keyman เนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าเป็นถุงมือน้องใหม่ที่ผลิตโดยทางโค้ชแก่นนะครับแล้วก็ได้ ทำเขาเรียกว่าได้ทำการคลอดนะครับ <laughs> ถุงมือรุ่น Keyman เนี่ยออกมามากมายหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ มันหลายรุ่นจนบางครั้งอะตอนนี้ผมลืมแล้วว่ามันมีรุ่นไหนบ้างแต่ว่าวันนี้เราขอเน้นที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยก็คือรุ่นที่ ใช้ชื่อว่า SuperFly นะครับเดี๋ยวขอไปชมรูปของ SuperFly ก่อนนี่นะ SuperFly เนี่ย ข้อดีของมันก็คือเป็นถุงมือโกสาย speed นะครับสาย speed โดยตรงเลยนะครับอันนี้คือไม่เถียงเลยมันมีคุณลักษณะพิเศษนะครับที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นของ Keyman ที่ทำแล้วก็ จะยุ่งเหยิงนิดนึง <laughs> โอเคครับ SuperFly เนี่ย เป็นโฟมนะครับก็คือโฟมลาเท็กซ์นะฮะลาเท็กซ์ contact latex นะฮะเป็น contact เลย เดี๋ยวขอปิดภาพนิดนึงเนาะเอาคุยด้วยตัวถุงมือดีกว่านะจะได้ สนุกสนานมากขึ้นนะไม่นั่นด้วยไม่รกรุงรังด้วย <laughs> ตัวโฟมเนี่ยเป็นโฟม contact นะครับแล้วก็ข้อมือเนี่ยยาวนะโฟมยาวถึงตรงนี้เลยเป็นโฟมล้วนๆนะครับโฟม contact เนี่ยสังเกตไม่ยากนะครับถ้าเราซื้อถุงมือโกก็คือจะมีพลาสติกหุ้มนะแบบนี้ แล้วก็การตัดเย็บเนี่ยการตัดเย็บ <laughs> ไม่ใช่การตัดเย็บ <laughs> การตัดเย็บเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่า Hybrid Cut นะครับ Hybrid Cut เป็นไงนี่ดูเลยนะฮะมันจะ เป็น นิ้วกลมนะแล้วก็ negative นะครับปนๆกันนะครับแล้วก็ ข้อมือเนี่ยหลังมือเนี่ยเป็น Neoprene นะทั้งตัวเลยแล้วก็อัดด้วยพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกที่อัดเข้าไปด้านในโลโก้เนี่ยก็เป็นพลาสติกอัดนะครับไม่สามารถที่จะถ้าเลาะออกก็คือเป็นรอยเลยแน่นอนนะครับแล้วก็มี wrap over นะคำว่า wrap over หมายความว่าโฟมตรงนี้นะครับมันจะพันรอบนิ้วโป้งนะ การสวมใส่นะครับ อันนี้เบอร์ 9 นะผมปกติผมใส่เบอร์ 8 เบอร์ 9 นะฮะเดี๋ยวดูว่าตัวนี้จะเป็นยังไง ผ้าเดี๋ยวขอคุยเรื่องผ้าก่อน ผ้าตรงเนี้ยถ้าเคยใส่ถุงมือโกที่ทรงเนี้ยหลายๆรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าผ้าตัวนี้มักจะเป็นปัญหาคือมันจะบางแล้วก็เกิดการย้วยง่าย แต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะหนานะครับ หนาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่า ความหนาของมันมีผลไหมนะครับ ด้านในเห็นว่าด้านในเนี่ยไม่สามารถที่จะใส่ finger safe ได้นะครับไม่มี finger safe นะแล้วก็ เดี๋ยวขอลองใส่ก่อน นี่คือใส่คือผมมาใส่เบอร์ 9 ปกตินะเบอร์ 9 แต่ว่า ต้องลองใส่ว่าเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง ขั้นตอนของการยัด Neoprene อ่ะ ปัญหาเลยคือมันจะยัดยาก แต่พอมันเข้าไปได้ครั้งแรกก็เนี่ย มันจะรู้สึกโอเคมากเลย พอมันเข้าไปแล้วนะมันจะรัดมือเราให้รู้สึกดีมาก มันบางนะความรู้สึกว่ามันบาง แต่ว่าในความบางนะ มันมีความกระชับที่สูง นะฮะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีสายรัด หนึ่งรอบนะครับ เป็นสายรัดที่สามารถถอดได้นะฮะ แปะแล้วก็ใส่เข้าไปวาบ นี่เลยครับ เป็นทรงประมาณนี้นี่ ถามว่าโอเคไหมโอเค ผมว่าโอเคมากเลยนะ แล้วก็ มันเป็นความรู้สึกแบบเบาอ่ะแล้วก็คือการเคลื่อนที่ของมือนี่ผม ถ้าเดินสายแข่งบอลผมว่าโอเคนะ แล้วก็คือไม่ต้องใส่สายรัดอ่ะก็รู้สึกเลยว่าตรงนี้กระชับเลยนะครับ แล้วก็ตรงโซนชกนะฮะจะไม่ได้เป็น silicone นูนนะจะเป็นยางนะฮะอัดเข้าไป ในนี้เลยนะครับ ซึ่งถุงมือรุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะกับสาย speed ที่ไม่ชอบความหนาเทอะทะ ของถุงมือโกนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ก็คือ เบาแล้วก็ ความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างสูง ส่วน contact เนี่ยโฟมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่า มันเป็นแบรนด์ contact ที่มาตรฐานของไทยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยว่ามันจะไม่ดีหรือยังไง คือยังไงก็หนึบอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น contact ที่มาจากโรงงานจากทางปากี ซึ่งช่วงหลังเนี่ยบอกเลยว่าคนที่ซื้อถุงมือโกในไทยเนี่ยได้ถุงมือโกของแบรนด์ปากีนะครับแทบจะทั้งหมดเลยจะว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ มาจากปากี แต่ว่าคุณภาพของแต่ละตัวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีความเหลื่อมนะฮะหมายความว่ามันมีความหนึบแล้วก็ ความไม่หนึบเนี่ยต่างกันเยอะในตระกูลของ contact แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็แข่งขันกัน เรื่องคุณภาพค่อนข้างที่จะ มากขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับก็เลยไม่ต้องห่วงเลยว่าโฟมจะไม่หนึบ ผมบอกเลยว่าหนึบ อันนี้ใส่ตรงไซส์นะฮะ ถือว่าใส่ตรงไซส์แล้วก็ อาจจะยัดยากหน่อยในช่วงแรก แต่ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยของการใส่ถุงมือ แนวนี้นะครับ โอเคมากเลยกับราคา 1,390 บาทนะครับ ตอนนี้ เห็นว่า มีการลดราคาด้วยนะครับ เหลือเพียงแค่ เท่าไหร่นะ ลดไป 10% หรือไงอ่ะผมไม่มั่นใจลองติดตามทางเพจ Keyman ได้เลยนะครับ เพจ Keyman GK นะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึงฮะเพจ Keyman นะฮะหน้าตาเพจก็คือ อันนี้เลยนะครับโอ้ นี่ครับเพจ Keyman GK นะครับ ถ้านั่นก็คือเราสามารถที่จะ ไปลองติดตามดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวก่อน ใส่ถุงมือแล้วมันยาก นี่ครับ ลองเข้าไปติดตามดูนะครับ เรื่องราวของเพจ Keyman GK ตอนนี้ถ้าสนใจที่อยากจะได้รุ่นนี้ไปทดลองนะครับทดลองสวมดูก็สามารถติดต่อได้เลยทางเพจของจานเหม่งเลยครับ PTMgk นะครับตัวนี้ การันตีครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วก็ ด้านในไม่มีเจลกันลื่นนะไม่มีเจลกันลื่นนะครับแต่ว่าไอตัวเจลกันลื่นที่เราใส่กันเนี่ยตอนนี้มันเนี่ยคือทรงมันเนี่ยคือตัวนี้เลย นี่คือตัวนี้เลยที่มันอัดอยู่หลังมือเนี่ยนี่คือตัวนี้เลยนะครับที่เป็นเจลกันลื่นที่อยู่ด้านในถุงมือ เอามาอัดในนี้ครับ <laughs> อันนี้ไม่มีเจลกันลื่นนะบอกไว้ก่อนแต่ว่าความรู้สึกนี่คือเบากระชับแล้วก็ สำหรับสาย speed นะครับที่ต้องการเรื่องของความไวในการ ออกบอลนะครับแล้วก็ การที่จะ แบบว่าวางมือคือถ้าคนเป็นโกเป็นเนี่ยแค่วางมือเนี่ย วางมือดีเนี่ยโอกาสบาดเจ็บก็น้อยนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ สาย speed นะครับ ฉะนั้นแล้วผมว่าคุ้มเลยนะฮะ1,390 บาทนะครับลองไปหากันดูนะครับตอนของเรามีทั้งหมด3คู่นะฮะ มีตัวนี้นะครับแล้วก็สีแดงนะครับนี่สีแดงเบอร์9นะครับ สีแดงนะครับแล้วก็เบอร์10สีแดงเหมือนกันนะครับอ่ะ มีโอกาสก็ลองดูครับถ้าใครสนใจนะครับทักมาได้เลยครับราคาของเราแถมน้ำยาซักถุงมือโกด้วยนะครับ PTMgk นะครับ 1,390 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจนะฮะ ติดตามแล้วก็สั่งได้เลยนะครับทางแชทข้อความหรือว่าใต้เมนต์นี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทางเพื่อนๆนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ <laughs> รายการ Keeper Talk ของเรานะครับขอบคุณทาง PTMGK นะครับจำหน่ายน้ำยาซักถุงมือโกนะครับขอบคุณทางบริษัทอีโปด้วยนะครับจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็ถุงเท้าถุงมือโกอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะในประเทศไทยนะครับขอบคุณทาง Keyman GK นะครับจำหน่ายถุงมือโกนะครับขอบคุณทาง Go GK GoalkeeperStore นะฮะโดยทางตองรักพ่อนะฮะติดตามถุงมือโกในเพจของตองรักพ่อได้เลยไม่ว่าจะเป็น H3 นะครับแล้วก็มี มากมายหลายรุ่นนะครับขอบคุณทาง iMan ช้างไทยด้วยนะครับแล้วก็ทางโรม GK โดยพี่โรมนะครับขอบคุณทางร้านทำเสื้อพิมพ์ลายนะครับเสื้อสกรีนต่างๆนะครับรวมไปถึง งานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การออกแบบนะครับลวดลายนะครับการใส่กราฟิกนะครับ ในราคาที่ประหยัดนะครับ ติดต่อได้เลยทาง J.sport นะฮะ <laughs> ด้านข้างเรานี่เลยฮะ J.sport นะต้องทางนี้ต้องชี้ทางนี้ <laughs> นี่ฮะ J.sport <laughs> โอเคครับ พบกันใหม่นะครับสำหรับทาง Keeper Talk ของเรานะครับท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันครับในรุ่นต่อๆไปครับ แต่วันนี้ครับ Superfly ครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ มีโอกาสครับ ควรหาไว้ติดบ้านนะครับ แล้วจะรู้เลยว่า feel ถุงมือที่เป็นแบบ speed นะครับ มันดียังไง แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับจารย์เหม่งครับ PTMgk Goalkeeper Talk ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ